โอมเป็นเด็กมปลายสายลุย ชอบท้าเรื่องผีไม่เคยเชื่อ เขามีประโยคติดปากว่า ไม่มีผีตัวไหนกล้ามาหากู จนวันหนึ่ง เพื่อนกลุ่มใหญ่ยุให้ไปลองของที่ตึกเก่า ตึกที่เคยมีนักเรียนหญิงกระโดดตึกกลางคาบเรียน ตั้งแต่นั้นมาตึกนี้ถูกปิดตายและมีป้ายแขวนว่า ห้ามเข้าเด็ดขาด โอมตอบแค่ คืนนี้กูจะนอนในนั้น เวลาเที่ยงคืน โอมไลฟ์สดให้เพื่อนดู เดินเข้าไปเปิดประตูตึก กล้องเริ่มเบลอ สัญญาณเริ่มขาดขาดหายหายๆแต่เสียงที่ดังเข้ามาชัดมากคือ เสียงกรีดร้องของผู้หญิง โอมรีบวิ่งขึ้นชั้นสาม ไฟฉายดับ เสียงฝีเท้าเริ่มไล่ตาม เขาเปิดประตูห้องเรียนสุดท้าย ในนั้นมีเธอยืนอยู่ ชุดนักเรียนเปื้อนเลือด ก้มหน้า ถือสมุดเล่มหนึ่ง โอมถามเสียงสั่น มึงเป็นใคร หญิงสาวเงยหน้าช้าๆ แล้วพูดว่า ฉันคือคนที่นายเคยแกล้งจนฆ่าตัวตายจำได้หรือยัง โอมช็อก เพราะเธอคือฝ้าย เด็กที่เขาเคยบูลลี่หนักมากในมอต้น จนลาออกแล้วหายไปจากโรงเรียน เสียงกริ่งดังขึ้นทันที กริ๊ง โอมกรีดร้องวิ่งหนี แต่ประตูทุกบานล็อกหมด วันรุ่งขึ้น เพื่อนๆเห็นไลฟ์สดของโอมยังเปิดค้างไว้ ในคลิปโอมยืนยิ้มอยู่หน้ากล้อง ข้างหลังมีเงาผู้หญิงใส่ชุดนักเรียน และบนกระดานดำมีข้อความเขียนว่า ขอบคุณที่กลับมาหาเรา ตอนนี้นายก็จะอยู่กับเราตลอดไป แล้วคุณล่ะ เคยทำร้ายใครไว้โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า